ตอนสนุกกันวันฝนตก
เช้าที่ฟ้าครึ้มและมีฝนตกในป่า เข้าไปดูทุกคนข้างในกันดีกว่า
ฮะ อ่า อืม เอ๊ะ ฮะ อืมฝนตก น่าเบื่อจังเลย ออกไปเล่นก็ไม่ได้ ฉันอยากให้ฝนหยุดจังเลย
ลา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 
เฮ้ยอะ เฮ้ยอ๋อ เอ๊ะ อ๋อ หนอนน้อยน่าสงสาร เปียกฝนมาเหรอจ๊ะ เข้ามาในห้องฉันก่อนไหม มาสิ เธออยู่บ้านแล้ว
จับฉันเลย มาสิยันยินยาวปากกระเป๋ายิ่งจุบ จะได้อีกแล้วเดี๋ยวสิบาบูจับฉันให้ได้นะ
เจ้าชายเราเล่นเกมอื่นกันเถอะนะ ฮะ ฉันไม่ชอบอากาศแบบนี้เลยอ่ะ
ลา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  ฮะอะฮะ อืมฉันควรแบ่งให้ไวโอเลตด้วย ไวโอเลต อยากจะกินสักหน่อยไหม
ฮะขอบใจจ้ะลูน่าลูฉันยังไม่หิวเธอกินเถอะเดี๋ยวฉัน
ก็ได้ อ่ะ ไวโอเลตสายรุ้งของเธอสวยจังเลย
หวังว่าฝนจะหยุดตกเร็วๆเราจะได้ไปเล่นกันไง
แต่วันฝนตกก็สนุกดีนะอย่ากังวลไปเลย
ว้าว นี่วิกทำไมรองเท้านายมีเสียงตลกตลกด้วย
เออนี่เป็นรองเท้าบูทกันน้ำคู่ใหม่ของฉันมันร้องเพลงได้ด้วยนะดูสิ เยอะ ฮึบจะปูฮ่า
จะก็ทำแบบนั้นได้
ฉันจะไปเล่นด้วย
เย้ เย้
เอ๊ะ ทำไมฉันไม่สนุกเลยอ่ะ
ในตอนกลางวันเด็กๆมารวมตัวกันที่ลานกิจกรรม
เมื่อไหร่ฝนจะหยุดตกนะ
อ่ะเจ้าชายแจ็คกี้เราจะทำไงดี
เออไหนดูสิวิกนายรู้ไหมฮะ
ไม่รู้เลยอ่ะ
เฮ้ยนี่ทุกคนดูนี่สิ
ว้า
ดูนะ นี่วู้ฮู้
ว้าว
ลูน่าลูสุดยอดไปเลย
ใช่เยี่ยมมากเลย
ทำฉันเขินหมดแล้วอ่ะ
นี่ใครๆก็ทำได้
อ้าว
แอมใครดูให้ดีนะซุปเปอร์ทอร์นาโด
โอ๊ยโอ๊ย
ว้าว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 
เฮ้ยติกกี้
เจ้าชายติกกี้
ติกกี้เป็นไงบ้างอะ
เป็นไงบ้างเจ้าชาย
เวียนหัวมากเลยแต่มันเจ๋งมากใช่ไหม
เจ๋งสุดๆเลย
ไปเลย
งั้นเรามาลงมือกัน
ได้
ได้อ่าฉันอยากทำฉันอยากทำ
เราก็ด้วย
มาเริ่มกันเลย
เย้ไปเลย
หมุนหมุนหมุน
นี่หยุดนะเธอทำฉันเปียกหมดแล้วโอ๊ย
ไวโอเลตมาเล่นกับเราสิสนุกดีนะ
ไม่อะอะอะ ฉันอะฉันต้องไปซ้อมฟลุตก่อนนะ
ทุกคนหยุดก่อน ตอนนี้เราจะทำกันทีละคน ฉันเริ่มก่อนนะ ว้าตาดา
โดนได้สวยเจ้าชายติกกี้สุดยอด
ตาใครดีนะ
เออเออฉันฉันฉันอ่านะเออเตรียมตัวก่อนดูฉันนะเฮ้ยยะฮึบยะว้าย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 ว้าว
เก่งมากเลย
ไม่เห็นจะสนุกเลย
ลาลาลาลูลาลาลาลูลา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 
ฉันชอบนะ
อืมขอบใจนะ
สุดยอด
ขอบใจทุกคนนะขอบใจ
สุดยอด
ว้าวไวโอเลตต้องเป่าฟลุตแน่
ฮะว้าวฝนเริ่มตกหนักแล้วอ่ะ ฮะฮะเออ
อย่าเสียมารยาทสิเธอเตรียมตัวเป่าแล้ว
โอ้โอ้ใช่ใช่
ฉันจะเป่าเพลง Twinkle Twinkle Little Star นะ
สุดยอด
ดี
โอ้
ลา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 
อ่ะฮะ
ไวโอเลตสู้สู้ไวโอเลตสู้สู้
ฮะ
พูดของเธอพ่นน้ำได้ด้วย
ใช่ใช่ใช่
ฉันเกลียดสายฝนที่สุดเลย
นี่ไวโอเลต ไวโอเลตนี่อย่าร้องนะอย่าร้องไม่เป็นไรนะ
เออไวโอเลตนี่ไม่ใช่เรื่องใหญ่ถ้าเธอต้องการฉันจะแนะแนวให้เธอเอง
ไวโอเลตนี่ไวโอเลต เธอดูหูของฉันสิ อีน่ารักหรือเปล่า นี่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 
ฮะนี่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 
ฮะ
นี่นี่เอาหางกระดิกด้วย
หูกระดิกหางกระดิก
ดูหูของฉันสิ
ไวโอเลตดูนี่นะ
ฮะ
คอยดูให้ดีล่ะ อะอะ อะ วู้
ได้เหมือนเจ้าหญิงกบเลย
ไวโอเลต
ไวโอเลต
เธอยิ้มแล้ว
ขอบใจนะทุกคน
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ขอถามหน่อยฝนทำให้ทุกอย่างน่าเบื่อแต่พวกเธอสนุกกันได้ยังไง
ที่จริงฝนก็สนุกดีนะเราสามารถใช้ร่มและตอนฝนตกก็จะฟังเสียงของมันด้วยอ่ะ
เสียงยังไง
ซาซา
เออเออเออใช่แล้วเราก็จะใส่รองเท้ากันน้ำและทำให้น้ำกระเซ็นไปทั่ว ดูน้ำกระเซ็นนะนี่แน่
และเจ้าชายจิกกี้ของฉันก็ทำทอร์นาโดได้ด้วย
ร้องเพลงไปพร้อมกับสายฝนทำให้เสียงฉันดีขึ้น
แล้วฉันจะสนุกกับสายฝนได้ไหมนะ ฮะ ใบไม้ ทุกคนฉันจะเอามันไปพิมพ์นะ
ฮะ
พิมพ์อะไร
เหรอไวโอเลต
ถ้าเธออยากรู้ฉันบอกก็ได้
ว้
าวสนุกจังเลย
นี่ไวโอเลตช่วยทำให้เราดูหน่อยได้ไหม SHOW หน่อย SHOW หน่อย
ใช่
ใช่ทำให้ดูหน่อย
ได้ ก่อนอื่นนะทาสีที่พวกเธอต้องการลงบนใบไม้ จากนั้นก็วางใบไม้บนกระดาษเปล่ากดลงแล้วก็เอาใบไม้ออกนะจากนั้นเราก็จะได้แล้ว
ว้าว
ฉันใช้มือของฉันได้ไหม
ได้สิจ๊ะ
ฮะ
เอ๊ะ อาจจะทำได้
ฉันทำด้วย
ฉันเสร็จแล้ว <laughs> เออนี่ผลงานของฉันดูสิดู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 นี่นี่เจ๋งป่ะ
ว้าวว้าววิกนายทำได้ไงอ่ะมันเจ๋งมากเลย
<laughs> ฉันเห็นใน cartoon มาน่ะพวกเขาทาสีที่หน้าและเอาก้อนหินกดแล้วก็จะได้รูปแบบนี้ <laughs> เจ๋งไหม
ฉันอยากทำมั่งจัง
ใช่
ฉันด้วยฉันด้วย
จะทำก่อน
วันฝนตกก็สนุกเหมือนกันนะ
หวัดดีทุกคนเพื่อนๆชอบตอนที่ฝนตกไหมวันฝนตกเราก็ออกมาสนุกได้นะเพื่อนๆแบ่งปันความสนุกกับทุกคนได้นะครับแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย ตอนยิ่งเยอะยิ่งดีเหรอ
เป็นอีกวันที่งดงามณโรงเรียนอนุบาลต้นสน
ตาฉันแล้ว
ตาฉันนะ
ฮะ
นี่ ฉันกินแล้วฉันกินแล้ว
ฮะฉันโดนกินอีกแล้วเหรอ อุ้ยอ๋อจะเดินตัวไหนดีเนี่ย
แบมเบิลเร็วเข้า
อ๋อรู้แล้ว
ฮะ
ฉันจะเดินตัวนี้
ฮะ แบมเบิลนายทำแบบนั้นไม่ได้ นายเดินตัวด้วงไปทางนั้นไม่ได้นะเพราะเต่าทองของฉันกำลังมา นายเล่นไม่เป็นนี่นา
ฉันเล่นเป็นนะฉันเดินไปทางนั้นได้
อย่ามาโม้นะนายลืมกติกาอีกแล้วใช่ไหม
เจ้าชายพูดถูกนายลืมอีกแล้ว
นึกแล้วว่าต้องเป็นแบบเนี้ย
เออเออฉันไม่ได้ลืมสักหน่อยอะตัวด้วงของฉันเก่งมากเลยเฮ้ยเฮ้ยพวกมันเอาชนะนายได้
เอออย่าโกหกนะตัวด้วงไม่เคยชนะ
อืมเราไม่เชื่อใช่ไม่เชื่อนายเล่นไม่เป็นใช่ไม่เป็น
โกหกขี้จุ
ใช่ขี้จุเบบี้ขี้จุขี้จุโกหกโกหกขี้จุโกหกขี้จุ
เกมจบแล้ว
เขาเรียนได้แล้ว
แบมเบิลไปกันเถอะ
ฉันเป็นอะไรไปอะทำไมฉันจำกติกาไม่ได้ทำไมฉันจำไม่ได้ ทำไมสมองฉันมีแต่ของกิน
เด็กๆจ๊ะ เราเปิดเรียนวิชาใหม่ สามสี่ วิชาน่าสนใจทั้งหมดเลยนะ เรามีวิชาวาดรูป วิชาดนตรีวิชาพละศึกษาแล้วก็วิชาทำสวนจ้ะ
วิชาไหน
วิชาไหนดีเลือกวิชา
ครูมีดอกไม้ตรงนี้นะ เลือกดอกไม้แล้วก็เอาไปวางไว้ใต้วิชาเรียนที่พวกเธออยากเรียนนะจ๊ะเข้าใจไหมเอาละเข้าแถวแล้วก็เลือกวิชาเรียนได้เลยจ้า
เยี่ยมเลย
อ๋ออ๋อวิชาไหนดีอะ
เริ่มได้เลยจ้ะนี่ไม่ต้องรีบนะจ๊ะ
นี่ได้แล้ว
อ่ามา
อันนี้
เออ วิชาไหนดีอะไหนลองนึกดูสิ
สวยจริงๆ
ว้าวยอดเลย ว้า
สุดยอดเลย
จ้า
เจ๋ง
แบมเบิล
อ๋อ
นี่ตาเธอแล้วนะจ๊ะแบมเบิล
เออ อืม
อ๋อ
อืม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 
เลือก
สี่วิชาเลยเหรอ
แบมเบิลจ๊ะนี่แน่ใจแล้วเหรอจ๊ะเนี่ยฮะ
อืม ผมอยากจะเป็นซุปเปอร์ซุปเปอร์แบมเบิล
ซุปเปอร์แบมเบิล
วิชาเรียนใหม่ได้เปิดแล้วที่โรงเรียนอนุบาลต้นสน
เฮ้ยดินสอสี ดินสอสีฉันอยู่ไหน
เจ้าชายของนายจะวาดรูปหลบไปสิ
เจ้าชายพูดถูกขยับไปขยับไป
ฮะเออเออเออไม่นะฉันต้องไปเรียนดนตรีแล้วอ่ะ
ฮะ
แอปเปิ้ลอ้ำ
อ้าวแบบฮะแอปเปิ้ลอยู่ไหน
แบมเบิลเอาไปแล้วโอ้
อืม
ลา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 
ฮะ
ลาลาลา
อะไรยังไงอ่ะ
เด็กๆจ๊ะใครอยากจะลองเล่นดูบ้างอ่ะ
หนูค่ะหนู
ฮะอืม
อ๋อแบมเบิลแล้วเธอล่ะจ๊ะ
เอาเลยแบมเบิลไปลองดูนะ
เอานี่ไปจ้าแบมเบิลตีไปบนดอกไม้เบาๆนะจ๊ะ
ฮะ เออชอบเสียงพวกมันจังเลยอะ เอาอีกที ตลกจังเลยอะ
แบมเบิลพอได้แล้ว
นี่นี่
เอาละเด็กๆนี่เป็นวันเล่นฟุตบอลแต่ก่อนอื่นจะต้องอบอุ่นร่างกายหนึ่งสองสามสี่ชูมือขึ้นก้มแตะพื้นหนึ่งสองสามสี่หมุนตัวหมุนตัวหนึ่งสองสามสี่โดดโดดและโดด
โดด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 
เอาละพอแล้ว ได้เวลาซ้อมแล้วนะครูจะส่งบอลให้พวกเธอพยายามรับให้ได้นะ
ได้ครับ ผมก่อน
ผมขอก่อน
เอาละพร้อมนะเด็ก
ๆมาครับมาครับ
ๆบอยรับด้วย
นี่ให้อึ๊บนี่แน่ เฮ้ยยา
เก่งมากบอย พร้อมไหมวิก
พร้อมมากครับ
รับ
ให้ดูนี่นะให้ยาเอาจ้าจ้าที
เก่งมากแบมเบิลรับนะ
ฮะเอออ้าเออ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  ผมได้บอลแล้ว
อ่า
โค้ชแม็กผมต้องไปเรียนทำสวนแล้วครับ
อ๋อ
รีบมารีบไปเออวาเลนไปดูซิว่าใครขุดโพรงได้มากที่สุดนะ
เออใช่มาสายไปไหม
แบมเบิลนายมาทันเวลาพอดีฉันกับวอลเรนกำลังจะแข่งขันกัน
ใช่ใช่แบมเบิลช่วยเรานับหนึ่งถึงสิบหน่อยดินะ
อ่าได้ พร้อมนะเริ่มได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าแล้วอะไรอ่ะ
เอา
อ๋อสิบ
ฮะ
เฮอร์บี้ชนะแล้ว
ฉันชนะฉันชนะฉันบอกแล้วฉันบอกแล้ว
ช่างเหอะเฮอร์บี้ยังไงแบมเบิลก็ชนะ เข้าที่เตรียมตัว ไปได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
เออเออ
ไหนดูสิ แบมเบิลนายชนะ
ฮะแต่ฉันขุดได้ตั้งหลายโพรงเลยนะดูดิ
แบมเบิลนายชนะนายชนะแบมเบิล
ไม่ยุติธรรมเลยอ่ะ
ฮะ
อืมอ๋อ อ๋อ อ๋อ ฮะ เยี่ยมไปเลยอ่ะ <laughs> ดนตรีก็เพราะเหมือนกับวิชาที่ฉันต้องเรียนเลย ฮะ หวัดดี โอ้ยโอ้ย โอ้ยพวกนายทำแบบนั้นทำไมอ่ะ เกือบไปแล้วอะ อะไรอะ โอ้ยมาแล้ว
นายไม่ตั้งใจเรียน นายเล่นดนตรีได้ห่วยมาก
ไม่จริงสักหน่อยอะ
นายไม่รดน้ำให้ฉันในวิชาเรียน
นายไม่เคยเล่นฟุตบอลเลย
ถอยไปนะ
โอ้แบมเบิลนี่แบมเบิลตื่นสิจ้าตื่นตื่น
เป็นไรอะ
ไป
ฮะครูโอลิเวีย
โอ้แบมเบิลไม่ต้องกลัวนะไหนบอกครูสิว่าเกิดอะไรขึ้นฮะใจเย็นๆ
ผมไม่ฉลาดเลยผมทำอะไรก็ไม่ดีทุกคนพากันหัวเราะเยาะผม ผมอยากเรียนรู้ ผมอยากเป็นซุป้เปอร์แบมเบิ
โอ
อ๋อ
ล
เพราะอย่างนี้เธอก็เลยเลือกเรียนทุกวิชาอย่างนั้นเหรอจ๊ะเธอเหนื่อยเกินไปก็เลยฝันร้ายไม่เป็นไรจ๊ะ
อืม
นี่แบมเบิลครูขอบอกอะไรอย่างหนึ่งนะจ๊ะ
อ๋อ
มากไปก็ไม่ได้แปลว่าดีเสมอไปนะ
ฮะ
เวลาของเราและแรงของเราไม่จำกัดต้องเลือกสิ่งที่ชอบและตั้งใจเพื่อที่จะพัฒนามันบอกมาว่าเธอชอบร้องเพลงไหม
เอออืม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 
ครูโอลิเวียคะหนูชอบร้องเพลงที่สุดเลย
ฮะ ส่วนผมชอบกีฬาที่สุดครับเฮ้ยจ้า
อ๋
<laughs> นายกระโดดสูงมากเลยนะ
อ
ใช่
อืมแบมเบิลจ๊ะทุกคนต่างก็มีวิชาที่ตัวเองชอบและมันก็มีบางอย่างที่น่าสนใจที่จะได้เจอในทุกวิชาทีนี้ก็
อ๋อ
บอกมาว่าเธอน่ะชอบวิชาอะไร
เออ วาดรูปครับผมชอบวาดรูปที่สุดเลย
อืมงั้นก็ตั้งใจเรียนวิชาวาดรูปนะแล้วก็วาดให้ดีที่สุดในทุกๆรูปเลยดีไหม
ฮะ ครับ
ฮะ
อืม อืมอืมอืมอีกนิดนึงอืม
อ่ะฮะ ว้าว แบมเบิลมันสวยมากเลย
<laughs>
คนเก่งวันนี้ปรบมือให้แบมเบิลด้วยจ้า
อ๋อสุดยอดเลย
สุดยอดเลยแบมเบิ
สุดยอดเลยแบมเบิล
ลเก่งม
เก่งมากแบม
เก่ง
า
เบิล
มาก
กๆสุดยอด
<laughs>
หวัดดีเพื่อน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 ๆมีวิชาที่ชอบไหมบอกคุณพ่อคุณแม่เรื่องนี้ด้วยนะเพื่อนเพื่อนๆไม่ต้องเรียนทุกวิชา เลือกวิชาที่ชอบที่สุดและตั้งใจเรียนก็พอบ๊ายบาย